มาดูประเด็นร้อนกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมสืบเนื่องจากกรณียูทูบเบอร์ชื่อดังนั่นก็คือ My Mate Nate นี่นะครับคุณผู้ชมซึ่งได้มีการโพสต์คลิปลงใน Channel YouTube ของตัวเองลักษณะนะครับที่มีการจ้างวานเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็คอมมานโดด้วยนะครับให้ไล่ล่าตนเองภายในห้างร้างแห่งหนึ่งนะครับล่าสุดในเรื่องนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็ยอมรับนะครับว่ามีตำรวจที่เป็นตำรวจจริงๆเนี่ยเพียงแค่ แปด นายซึ่งรับจ้างทำคอนเทนต์ไล่ล่าในห้างร้างนะครับขณะเดียวกันยังเปิดเผยด้วยนะครับว่าทางตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยก็เตรียมเรียกยูทูบเบอร์ชื่อดังนั่นก็คือ My Mate Nate เข้าให้ปากคำหลังจากนี้ต่อไปด้วยครับ ไปดูกรณีนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบ.ตร.ท่านได้เปิดเผยถึงกรณียูทูบเบอร์ My Mate Nate นะครับซึ่งอ้างว่าได้จ้างตำรวจ ห้าสิบ นายคอมมานโดไล่ล่าในบริเวณห้างร้างแล้วก็ได้มีการโพสต์คลิปภารกิจการเอาตัวรอดคลิปหนึ่งพร้อมกับระบุข้อความบอกว่าจะรอดไหมจนกลายเป็นกระแสสังคมถึงความเหมาะสมที่เกิดขึ้น โดยหลังจากเกิดเหตุดังกล่าวนะครับท่านผบ.ตร.ได้สั่งการไปยังตำรวจภูธรภาคเจ็ดดำเนินการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วซึ่งก็คาดว่าน่าจะทราบความชัดเจนภายในระยะเวลา เจ็ด วันก็คือ หนึ่ง สัปดาห์นี้นะครับพร้อมกับระบุว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็ทราบว่าเป็นข้าราชการตำรวจจำนวน แปด นายสังกัดกองบิน สอง นายและตำรวจตระเวนชายแดนอีก หก นายส่วนที่เหลือเป็นพลเรือนนั่นเองครับ โดยมีจำนวน สามสิบ คนและก็ไม่ถึง ห้าสิบ คนตามที่มีการกล่าวอ้างแต่อย่างใดด้วยส่วนตำรวจทั้ง แปด นายยอมรับนะครับว่าไม่ได้ขออนุญาต ทางผู้บังคับบัญชาซึ่งก็อาจจะเข้าข่ายความผิดทางวินัยแต่ผิดมากผิดน้อยแค่ไหนเนี่ยก็คงไม่ถึงขั้นเอาเป็นเอาตายลูกน้อง แต่ขณะเดียวกันกำชับไปนะครับว่าจะทำอะไรก็ต้องขออนุญาตทางผู้บังคับบัญชาก่อน ส่วนทางผู้จัดโฆษณาหรือว่ายูทูบเบอร์ต่างๆที่ทำให้สังคมเข้าใจผิดว่าได้มีการจ้างตำรวจ ห้าสิบ นายไปทำคอนเทนต์โฆษณาเป็นเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะครับซึ่งก็น่าจะเข้าข่ายความผิดกฎหมายหลายข้อในเบื้องต้นโดยเฉพาะการนำเสนอลักษณะที่ทำให้สังคมเข้าใจว่าตำรวจไม่ทำงานแต่ดันไปรับจ้างทำอาชีพอื่นกว่า ห้าสิบ นายนี่นะครับแล้วก็มีการนำรถตำรวจรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆแน่นอนว่ามันส่งผลต่อภาพลักษณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเรื่องนี้ก็ได้มีการมอบหมายให้ทางฝ่ายกฎหมายของตำรวจพิจารณานะครับว่าเข้าข่ายละเมิดหรือไม่อย่างไรครับ นอกจากนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังได้กล่าวนะครับว่าตำรวจภูธรภาคเจ็ดอยู่ระหว่างพิจารณาว่าออกหมายเรียกยูทูบเบอร์คนดังกล่าวมาให้ปากคำส่วนกรณีพลเรือนที่ไม่ได้เป็นตำรวจแต่ว่านำเอาเครื่องแบบของตำรวจและอุปกรณ์ของตำรวจมาใช้ในเบื้องต้นซึ่งก็ถือว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายแต่ก็ต้องดูที่เจตนาด้วย ยอมรับนะครับว่าอุปกรณ์ที่นำมาใช้เป็นของตำรวจจริงๆแล้วก็มาทำเครื่องหมายต่างๆติดที่ตัวรถเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ส่วนสถานที่ในการถ่ายทำเนี่ยทราบว่าเป็นพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับในส่วนของรายละเอียดต่างๆก็ต้องรอให้คณะกรรมการตรวจสอบให้ชัดเจนกันอีกครั้งต่อไปนั่นเองครับ
นี้ก็ได้สั่งให้ตรวจสอบโดยเร็วนะครับเห็นทางภาคเจ็ดก็บอกว่าให้เวลาสัก เจ็ดวันใช่ไหมฮะเจ็ดวันก็คงจะรู้รายละเอียดแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยรู้แล้วว่าเป็นตำรวจ ประมาณแปดนาย เป็นกองบินสองนายเป็นตชดหกนายนะครับที่เหลือมันเท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยไม่ได้ถึงห้าสิบนายประมาณสามสิบนายสามสิบคน นอกนั้นก็น่าจะเป็นพลเรือนนะครับ ซึ่ง ดูแล้วนะครับอย่างทางตำรวจเองเนี่ยเบื้องต้นก็เห็นว่าไม่ได้ขออนุญาตผู้บังคับบัญชานะครับก็อาจจะมีความผิดทางวินัยนะครับแต่ว่า ผิดมากผิดน้อยขนาดไหนเราก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเอาตายลูกน้องแต่ว่าก็อยากจะให้เตือนว่า มันทำอะไรก็ต้องขออนุญาตก่อนแล้วก็ทางผู้จัดทำโฆษณายูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยทำให้เกิดความเหมือนกับว่าใช้ตำรวจห้าสิบคนมาจ้างตำรวจห้าสิบคนไป ไปทำลักษณะนี้ไปโฆษณาเป็นเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะครับก็น่าจะ เข้าข่ายนะครับมีเรื่องความผิดกฎหมายหลายข้อเหมือนกันนะครับเช่น การแต่งกายคล้ายตำรวจหรือว่าไอ้เรื่องที่ เหมือนกับทำให้ประชาชนอาจจะ อาจจะ ไม่ใช่ห้าสิบนายจริงนะแล้วก็เรื่องของ เรื่องของคล้ายๆว่าทำให้ดูว่าตำรวจไม่ต้องทำงานทำการมัวแต่ทำจ้างไปทำงานอาชีพอื่นนะครับเยอะๆห้าสิบคนมีรถตำรวจอะไรด้วยต่างๆเนี่ย ก็ลองจะให้ฝ่ายกฎหมายตำรวจดูนะครับว่าเข้าข่ายละเมิดหรือไม่นะครับก็กำลังให้ทางภาคเจ็ดตรวจสอบรายละเอียดอยู่นะครับ ก็ถ้าไม่ ต้องดูเจตนาต่างๆด้วยแต่ว่าถือว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายนะครับถูกดำเนินคดีนะครับใช่ครับใช่ครับทำให้
เป็นอุปกรณ์ของตำรวจหรือว่าเป็นอุปกรณ์ของยูทูบเบอร์ครับ
เบื้องต้นก็น่าจะเป็นอุปกรณ์ ถ้าถ้ารายงานเบื้องต้นนะเป็นอุปกรณ์ของตำรวจนะครับที่มาแล้วก็อาจจะมา เพิ่มเติมนะครับใน เครื่องหมายต่างๆติดรถสติ๊กเกอร์นะครับ
รถด้วยใช่ไหมเป็นของตำรวจนะท่าน
อันนี้เบื้องต้นนะฮะที่ได้รับรายงานเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวขอรายละเอียดเพิ่มเติมให้มันชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับ
สถานที่ที่ถ่ายทำกันในกรุงเทพหรือว่าที่
ที่เห็นว่าเมืองกาญนะครับเมืองกาญ